สวัสดีครับมาเจอกับนายอีกแล้วที่ช่อง SNACKBOY CHANNEL หลังจากที่ล็อกดาวน์กันมาเกิน1สัปดาห์แล้ววันนี้ก็มากินข้าวบ้านแม่นะเพราะว่าอยู่บ้านนั้นเบื่อๆแม่เลยโทรเรียกมากินข้าวที่บ้านนะก็ว่าจะย่างเนื้อย่างปลาหมึกทำขนมครกกินนะครับตอนนี้กำลังจุดเตาอยู่ เดี๋ยวเข้าไปหาพ่อแม่ดีกว่า
ไปกินนะ
โอ้ เป็นไงบ้าง
เออ หลับอยู่นั่งแต่หน้าทีวี
โอ้ ที่ประจำพ่อนะ
เออที่ประจำ
<laughs> ดูหมอลำอยู่ตรงนี้เป็นอาทิตย์แล้วนี่ เป็นไงโควิด
อืม
อ้วน
นี่ก็เป็นอาหารที่แม่เตรียมไว้นะมีอะไรบ้างเนี่ย
มี
เนื้อ
กวางเนื้อ
กวางเนื้อปลาหมึก
ปลาหมึก หมู ไก่
เปิดเหล้าไป
นี่โอ้ไม่ได้กินเหล้านานแล้วพ่อจัดใหญ่เลย อ่ะคนนี้ทำอะไรนี่
คุยกับมิงมิง
<laughs> มิงมิงว่างอ่ะหรือทำงาน
อ่ะหยุดงานเลย
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ปิ้งไก่มั้ง ติดเต้าดิ ฮะ
พ่ออยากให้เลี้ยงเหล้า
ไปดินแล้ว ต้อง
พ่อบอกให้เล่าให้หน่อยให้กินหน่อย
เปิดเลย เปิดเลย
เปิดตรงไหนเนาะเปิดว่าเป็นบัดนี้
ป๊าด
ราคาเท่าไหร่
ปันนอก
เปิดข้างหน้าไง
นี่กินทุกวันนะจริงๆแล้ว
100 กว่า
เห็นแต่บอกว่ากินทุกวัน
กินทุกวันนะ
โอ้ขวดใหม่เลยวะ
มันไม่มีร่องที่เปิดเลยไหม
ฮะดึงนี่
นี่กินทุกวันนะจริงๆแล้วกินทุกวัน ทำเป็นไม่รู้ไง
เนี่ยคนไม่กินเหล้ารู้เยอะจัง
อ่ะเปิด
ไม่ได้กินนานนะ
กูเลยบอก
ก็จะเดือนแล้วแก
ไอ้นี่ถ้าเราบอกว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่แล้วก็เรา
แต่กล้องนั้น ยื่นให้ไม่ได้
เนี่ย
นี่
ค่าโควิด
คิว คิวค่าโควิดหน่อย
มากินพร้อมกันเนี่ย
อ้าวนี่โม่
ฉลองกันหน่อย
ใช่เหรอ
เอามามันเกิดใครเนี่ย
ไม่รู้อะ
ที่ห่างๆกัน2
ฉัน
เมตร
ไม่เป็นไรครอบครัวเดียวกัน
โอ้ยไม่แรงหรอก
โอ้
โอ้ยลงท้องจุดจ้าดเลย
เราไม่แรงมันนุ่ม
หวานจวบ
ลงท้อง
บูเลเบิล
เอาไหนว่าไม่แรงกินน้ำส้มทำไมเนี่ย
เห็นยังอันนี้ยังเห็นยังเห็นแล้ว
โอ้มียำปูด้วย
นี่อ้าว
นี่
เยี่ยมเลย
ปูซื้อมา อย่างนี้ที่นิวซีแลนด์ไม่มีจับนะครับต้องซื้ออย่างเดียว
ใส่จานไหมล่ะ
แต่แสบ
เออเป็นจะแซ่บ
สงสัยพ่อก็บอกตักมาเลย
อ่ะนี่ อะไรครับเนี่ย
<laughs> พ่อบอกตักมาเลย
อ่ะมีของหวานด้วยวันนี้
ขนมครก
ได้กินไหมเนาะ
ไม่รู้นะ
<laughs>
ต้องลอง
จะได้กินไหมเนาะขนมครกนี่
ถ้าอย่างนี้ไม่รู้
มีเตาด้วยเตาอยู่นี่แม่ซื้อมา
อะไร
เตาขนมครกกระทะไม่ใช่เตากระทะขนมครก ไอ้ยืนขวาง
แล้วก็ยี่ไปนี่
เอาเบียร์มาเนี่ย เอาจะได้เปิดมาให้เอามาแค่ขวดเดียว นี่เดี๋ยวผมพาไปดู รอบๆบ้านแม่หน่อยแล้วกันนะฮะนี่เป็นบ้านที่ผมอยู่เมื่อตอนที่มานิวซีแลนด์นะครับหลังนี้อยู่มาตั้งแต่ ปี 2005 ก็เกือบ 20 ปีแล้วบ้านหลังนี้ ซื้อใหม่เลย brand new เลยพ่อกับแม่ก็เป็นคนชอบปลูกผักเหมือนกับผมนี่แหละ ดูหลังบ้าน อันนี้เป็นข้างๆบ้านนะ ต้นมะกรูดนี่ก็จะเป็นตะไคร้แต่ว่าหน้าหนาวมันก็จะตายหน่อยๆนะ เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีก นี่ก็เป็นถั่วป่า พ่อเขาชอบกินยอดพ่อกับแม่ชอบกินยอดถั่ว มีกล้วย มีลูกด้วยเห็นไหมฮะ แม่ห่อลูกไว้นะ เต็มเลยตรงนี้เป็นดงกล้วยแต่ก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านแม่นะ แกก็ปลูก มะนาว ดูมะนาวเต็มเลย บางอันก็ร่วงหล่นนะที่พื้น ไม่ได้เก็บกินเก็บกินไม่ทันยิ่งล็อกดาวน์นี่ยิ่งไม่รู้จะกินอะไรขี้เกียจทำกับข้าวนะ ตรงนี้ก็มีต้นฟิโจ้ ไม่มีลูกเหลือแล้วมั้ง ก็เห็นฟิโจ้กันมาครับฟิโจ้จะเป็นผลไม้เด่นของประเทศนี้นะพอถึงฤดูมันก็จะออกผลมาให้เรากินนะครับตรงนี้ก็มีต้นกระถินด้วย ทุกปีจะต้องตัดทิ้งแหละเพราะมันถึงฤดูมันก็จะงอกออกมากินทั้งกระถินแล้วก็กินยอดกระถินด้วยต้นฟักแมวนะบ้านเราน่าจะเรียกว่าฟักแมว ดูผลมาดิ เต็มพื้นเต็มนี่เลย แม่ชอบกินยอดนะเอายอดไปต้มนะต้นมันก็จะเป็นประมาณนั้น อันนั้นคือต้นใหม่ที่ขึ้นมาใหม่นะยอดใหม่ ไอ้พวกนี้ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับไอ้ที่มันมียอดขึ้นตรงเนงตรงเนงเลยนะนี่ก็จะเป็น รอบๆบ้านแม่นะ ไปเดี๋ยวเราไปย่างเนื้อกันดีกว่า
เฮ้ยอิซซิมาส
<laughs> อะไร อยากจะโชว์มุก เล่นเองขำเอง
มันต้องรอให้มันกินด้วยเอาใหม่แต่ต้องรอกินร้อนๆก่อน
<laughs> เออมันยังไม่จะสุกเลย
ไปย่างกัน
ไม่แน่ใจว่าเป็นกวางหรือเนื้ออันนี้ แต่ก็กินได้หมดแล้ว ข้างในจัดแล้ว นี่ดูวิธีการกินปูนะครับ
อืม ดู
ทำเหมือนช่องคนอีสานอเมริกา
นี่มันจะเนื้อตรงหางเนี่ย
นะอย่าหยิบทุกชิ้นเลย
อยู่ตรงนี้
<laughs>
หยิบ
หาเนื้ออยู่ <laughs> หาเนื้ออยู่
เนื้ออยู่นี่พวกนี้เนื้อ ล้วนๆเนี่ย
นี่
อร่อยครับอร่อย
โอ้โห
กับแก้มด้วยเหล้า
นี่เนื้อกวางเราจะมาลองชิมเนื้อกวางกันดู
กวางจากป่า
กวางป่านิวซีแลนด์
อืม
โอ้นุ่มดิ
หนังอย่าง
นุ่มนุ่ม เขาบอกว่ายกหน่อย
ยกน้อยนะ
เจ้าของบ้านเขาอยากกิน
อันนี้
หาเพื่อนกิน
เราหน่อย จะเป็นเดือนแล้วแอลกอฮอล์ไม่ลงคอเลยเนี่ย
อะไร
เป็นเดือนเพิ่งล็อกดาวน์อาทิตย์เดียว
เอานิโม่ของนิโม่อยู่ไหน
ยังไม่ได้กินเลยนี่กิน
ไม่ได้กินข้าว
ตั้งแต่กินเนื้อ
ของแม่เยอะกว่าเพื่อนป่ะเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครเล่น
ไม่ต้องหมดหรอกมั้งเนาะ
เมืองไทยอาจจะไม่เคยเห็นนะ
หวาน
<laughs> กินช็อตแล้วก็ตบตูดด้วยเบียร์ <laughs> ที่ไทยก็ไม่กินกันอย่างนี้นะ
อืม
เหล้าก็คือเหล้าเบียร์ก็คือเบียร์แต่ที่นิวซีแลนด์กินอย่างนี้นะกินเหล้า
เม เมจะแบ่ง
วางไว้ก่อนก็ได้
เสร็จแล้วก็ตบตูดด้วยเบียร์
วางไว้ก่อนก็ได้
ไปหมดเลย
เอ้า ขี้โกง
ที่โกงนั่น
ขี้โกงด้วยว่ะ อยู่นิวซีแลนด์อาหารไทยก็เยอะเหมือนกันนะแต่ส่วนมากจะต้องทำหรือซื้อเอา อันนี้ซื้อใครมา
อันนี้ตาอุทัย ไอพี่เบ้นไปเอามาหกหลายตั้งหลายถุง
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
กวางจากไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ต้องแดงๆอย่างนี้นี่
อืม
เอาอีกเอาใครอยากกินก็กินไป
เปิดงาน
อ่ะ
ชิ้นแดงๆนี่
อันนี้เนื้อกวางนะครับ
เอาไม่เอาชิ้นใหญ่ๆ
นี่ มีเดียมหน่อยไม่ต้องให้สุกเท่าไหร่ กวางจากป่านิวซีแลนด์
สะดุ้งไฟ
นี่
นุ่มครับนุ่ม
มาไกล
นุ่มมากไม่เหนียว
มาจากเวลลิงตันนนอ๋อยังไงในสองคนนี้นี่
ไม่รู้แล้ว
ได้กินไหมเนี่ย
เนี่ย
อะไร
ดิบดิบแดงแดง
โอ้ปลาหมึกมาแล้วเหรอ
ดิบดิบแดงแดง
show off อีกแล้ว
นั่งกินที่นั่นมันแน่นละ
ทำอะไรนี่
ฮะ
ทำอะไร
ย่างบาร์บีคิวให้ลูกกิน
ติดด้วย
<laughs>
ทำงานเนาะ
ตัดทางตัวเอง ช่วยไม่ได้
ไปเล่นทำไม
แต่ที่เสียไปต้องมีได้อยู่ เอาสีม่วงหรือสีเขียว
เอาสองสีได้ไหมเอามาหมดเลย
เอาอันนี้ไหม
ตอนนี้กำลังอร่อยผักเนี่ย
โอ้ ผักเยอะจัด ใครเอามาให้นี่
ตะการ
อาการเอาผักมาให้ อยู่นิวซีแลนด์ <laughs> อุดมสมบูรณ์ ของฟรีนะครับนี่ ของฟรีของฟรี <laughs> เพื่อนเอามาให้เพื่อนแม่เอามาให้ เขาทำงานฟาร์มสวนผัก
เอา จะให้เขาดูวิธีล้างผักแต่มันมักง่าย <laughs> ผักนี้ปลอดสารพิษ
เอ้ยไม่มีใครว่า
รู้ได้ไงอาจจะมีโควิดก็ได้
เราอยู่กันแบบง่ายๆล้างทำไมสะอาด
อยู่ดีก็
สะอาดเกินไปภูมิคุ้มกันก็ไม่มีเลย ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ห้องนอนของผมนะครับตอนที่ผมอยู่บ้านแม่ ตอนแรกผมนอนห้องนี้กับพี่ชาย โอ้โหห้องรกมาก ดูห้องแม่เปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องเก็บของไปซะแล้ว รกมากนะขออภัยในความรกนะครับผม แม่ต้องด่าแน่ๆเลยมาอัดห้องอย่างนี้ ก็ตอนแรกผมจะนอนห้องนี้กับพี่ชายสองคนนะคือ ผมนอนฝั่งนู้นพี่นอนฝั่งนี้ตอนที่สมัยเรียน high school นะครับแล้วห้องนู้นจะเป็นห้องของพี่เบียร์นะครับพี่เบียร์ที่เคยมาออกคลิปผมอยู่ถ้าใครจำได้ แล้วพออยู่สักพักหนึ่งพี่เบียร์ก็ย้ายออกไปนะครับห้องนี้ก็จะเป็นในหมวยอยู่ผมก็มาอยู่ห้องนี้ เดี๋ยวพามาดูห้องนี้ โอ้ไม่ต่างกัน <laughs> ของเยอะมาก นี่เป็นเสื้อผ้าแม่หมดเลยนี่โอ้โห โอ้โห คือถ้าอยู่เมืองไทยนี่เปิดไลฟ์ Facebook ขายของได้เลยนะครับเนี่ย แม่ของแม่กับของพ่อ ส่วนใหญ่ก็ของแม่แหละแต่ก็ช่างเถอะนี่ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะครับ นี่คือเตียงที่ผมนอนเลยนี่คือเตียงที่ผมนอนเลยตอนที่อยู่บ้านแม่ บรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าของผม ดูดิในตู้นี้จะมีอะไรที่เป็นของผมหลงเหลืออยู่บ้าง นี่อันนี้ก็ของผม นี่เสื้อนี้ก็ของผมนี่ เสื้อเชิ้ต ใส่ไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้อ้วนขึ้น แต่ก่อนผมผอมกว่านี้เยอะนะครับถ้าตอนนี้ผมดูผอมแล้วแต่ก่อนผมผอมกว่านี้เยอะเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยห้องนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวหน้าต่างห้องผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะแต่เดี๋ยวผมซูมให้ทุกคนดู วิวจากห้องนอนของผมจะเห็นในเมืองด้วยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมสกายทาวเวอร์ ก้อนนี้ก็จะเป็นวิวของห้องนอนที่ผมนอนนะครับตอนที่อยู่บ้านแม่ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ทุกวันนี้ บางวันที่มันรู้สึกเปลี่ยวๆเหงาๆนะครับแต่ก่อนผมก็จะขึ้นมานั่งบนหลังคาเนี่ยนี่จะเป็นหลังคาผมก็จะมานั่งเล่นบนหลังคาตรงเนี้ยแล้วก็นั่งบางทีก็เบียร์มาขวดนึงแล้วก็นั่งดูวิว ก็นี่ก็จะเป็นห้องผมนะฮะ พามาดูห้องวันวานเมื่อผมเคยอยู่ตอนที่อยู่บ้านแม่ ตอนนี้ก็เป็นห้องเก็บของไปแล้วแหละ ป่ะเราลงไปกินข้าวกับพ่อแม่ต่อดีกว่า
ตอนเที่ยง550
ใกล้แล้ว ใกล้ได้กินแล้ว
ขโมยนะ
เอ้าไปไหนมา
ไปข้างบนอ่ะ พาไปดูห้องนอน
เอ้า
อ้าว
ห้องนอนรกรก
อ้าว
ไปดูทำไมตัดออกห้ามเอาออกนะ มันน่าจะเรียงไม่ดีๆก่อนก็มาถ่าย
เห็นไหมว่าแล้วต้องว่าเห็นไหมแม่ต้องด่าแน่ๆเลยมาห้องแน่เลยมาแม่ต้องด่าแน่
เออได้อยู่เนี่ยอันนี้ได้แล้วอันนี้เต็มแล้ว
เอออันนี้เต็มดี
อันนี้เต็มแล้ว
เอออันนี้เต็มเนื้อแน่นเลย
จะเหมือนจะเต็ม
อันนี้บัส
แต่อันนี้เหมือนอันเมื่อกี้รสชาติจะโอเคกว่า อันนี้น้ำมันน้อยไป
อันไหนหลอกว่ามันร้อนหรือมัน
ควันไม่ขึ้นแล้ว
ร้อนร้อนร้อนนิดหน่อยไม่ร้อนมาก
ควันไม่ขึ้นแล้วนั่นนะ
กะทิน้อยป่ะ
มีแต่แป้ง
แล้วรอบนี้คือ
นะ
แค่ไม่หวานเนี่ย
อ๋อลืมโรยผักนะเนี่ย
กะทิน้อย มองกล้อง
เป็นไงบ้าง
กะทิน้อย
อร่อยนี่อร่อยสิ
อร่อยอร่อย
อร่อย
กะทิน้อยรอบนี้ แต่ว่าคือ
อืม
ชิมสัก
ใช่
มันจะมีความหนึบละ
ใช่กะทิน้อยไปหน่อย
กะทิน้อย แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนี่พอดีละ ถ้าใครไม่ชอบหวานเลย
ที่แม่ไม่พูด
いかがります。
เมื่อกี้แม่ไม่พูดว่าจะอ้าปากหรือกล้อง
อันนี้มันน้ำมันน้อยไป
หน้ามันน้อยมันหวานน้อย
มัน ยังไม่บอกให้พูดอร่อย
แต่นี่คือมีความหนึบ
ไม่ร้อนขนาดนั้นหรอก
น้ำตาแตก
ความหนึบ
ไม่ร้อนขนาดนั้นหรอก รอบนี้คือแต่ไม่หวาน
อ่า
กะทิน้อย
ขาดหวาน
น้อย
น้อยน้อยไปหน่อย
อืม
แต่คือละหนึบๆละ
อืม
ขาดหวาน
หมดหม้อมันจะกลมกล่อมไหมเนี่ย
ยังไง
ขาดหวาน
หนึบๆหนึบ
มาอีกหน่อย
อืม
เติมหวานหน่อย
ๆเอาน้ำตาลปี๊บไปโรยหน้าไป
ได้
นะ
คนละครึ่ง
ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับคนละครึ่ง
ปิดคลิปแล้วคลิปนี้ก็มากินข้าวบ้านพ่อกับแม่เฉยแต่พ่อไม่อยู่พ่อไปเข้าห้องน้ำแล้ว
อืม
ขอบคุณที่ทำอาหารให้ครับ
โอเค
รู้เลยว่าเหงาเลยเรียกลูกมากินข้าวด้วย
<laughs> อยู่กับสองตายาย
ไปแล้วครับไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ มึงจะจดทำเงี้ยเลยเนี่ยได้
คิดว่าเสียงอีโมกกระโดดอยู่โน่น
อุตส่าห์ปิดคลิปมาตดเฉยเลยโอ้ย
มาได้ กำลังเงียบๆ เดิน ไปขึ้นรถได้
ไปแล้วสวัสดีครับ